ทุกคนคะวันนี้เรามาส่งสินค้าให้กับ ลูกค้าของเรากันนะคะ แล้ววันนี้นะคะเขาได้สินค้าเป็นครั้งแรกแล้วเขาจะทดสอบ แล้วก็ทดลองครีมกันแดดให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ว่าใช้ดีจริงไหมนะคะอะลองเลยค่ะ ใครที่มีปัญหาในการเลือกใช้ครีมกันแดดนะคะ หน้าวอกหน้าเทาหน้าเป็นคราบหน้ามันเยิ้มระหว่างวันนะคะ เป็นสิวเป็นฝ้าหน้าเป็นกระหรือว่าผิวแพ้ง่ายนะคะ ทาซ้ำระหว่างวันแล้วเป็นคราบหมดปัญหาเหล่านั้นด้วยครีมกันแดดนาโนจ๊ะจ๋าเลยนะคะ ผิวหน้าเรียบเนียนกระจ่างใสปรับผิวให้ขาวขึ้นถึงสามระดับ ทาปุ๊บซึมปั๊บนะคะ และที่สำคัญนะคะเขาไม่วอกนะคะ สามารถใช้ได้กับทุกสีผิว ผิวสีผิวอะไรก็สามารถใช้ได้นะคะ และที่สำคัญคือใช้แล้วเขาไม่ติดแมสนะคะ คุมมันกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ใช้ได้กับทุกสีผิวเลย ใครที่สนใจหรืออยากทดลองใช้นะคะ สามารถจิ้มลิงก์ทักหน้าโปรไฟล์พี่แนนได้เลยนะ
เนียนเลย
ผิวหน้าแบบเรียบเนียนกระจ่างใสเลยเห็นไหม
เนียนเลยอ่ะ
คือทาไปเลยแบบหน้าเนียนกริบเลย
เออ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบใช่ไหม คือทาไปแล้วขาวเลยแล้วมันทำให้
เฮ้ยโอเคเลยอ่ะ
คือมันสามารถเสกผิวสวยได้ภายในหนึ่งนาทีเลยค่ะทุกคนค่ะ
เฮ้ยเนียนมากเลย
ใช่ไหม
อืม
อันนี้คือการการันตีจากลูกค้าจริงๆเลยนะ อันนี้เราเอาของมาส่งเขาจริงๆเลย ผิวหน้าเป็นยังไงบ้าง ชอบไหม รู้สึกยังไงบ้างในการลองครั้งแรก
เฮ้ยรู้สึกแบบโอเคมากเลยค่ะ
ผิวหน้าเนียนเรียบกระจ่างใส
เนียนมากเลยค่ะ ใสมากเลยค่ะ
เออ ชอบชอบ ชอบใช่ไหม
อืมสุดปังเลยชอบมาก
เดี๋ยวลองเอาน้ำ เราไม่ได้เอากระมังมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขอแบบ อืมไม่เหนียวเนอะหนะนะคะทุกคน
ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ปกปิดแบบ มันช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะคะ ทำให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนกระจ่างใสขึ้นมาทันทีเลย
เดี๋ยวคอเอาไว้ก่อนคอไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ทาหน้าเราต้องทาคอ
เอาหน้าก่อนเนาะ
อันนี้ลอง
อันนี้
อันนี้ลองทาทับเลยนะ
อันนี้
อ่ะลองเอาน้ำ
เอาน้ำนะ
เอาน้ำอุ่น
ไม่มีสเปรย์นะคะทุกคนวันนี้แบบว่าอือหือ อื้ออื้อ
เห็นไหม
อื้ออื้อ
อ่ะแล้วก็ลูบๆดูเป็นคราบไหม
ไม่มีคราบเลยจ้า
ไม่มีคราบเลยนะคะ
นี่จ้านี่จ้า
อ่า ทุกคนใครที่สนใจนะคะ จิ้มลิงก์ทักหน้าโปรไฟล์ได้เลย ตอนนี้ได้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ จากหนึ่งกล่องนะคะหนึ่งกล่องนี้นะ อ่าหนึ่งกล่องนี้นะคะ ทั้งหมดนี้มีสิบกระปุกนะคะ ทั้งหมดนี้ห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ แต่ว่าวันนี้ได้โปรพิเศษนะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ ได้โปรโมชั่นสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีเลยค่ะ สนใจจิ้มลิงก์ทักหน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะคะ โอเค
บาย